โอเคครับเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่คลิปที่แล้วได้บอกไว้ว่า ผมจะรีวิวคันนี้ในคลิปต่อไป ซึ่งก็มาให้แล้วนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น McLaren หกสองศูนย์ อาร์ คนต้นลงท้ายด้วย R เนี่ยแน่นอนเป็นตัวแข่งสนามอยู่แล้ว ประสิทธิภาพมันไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะหลักๆรถแข่งสนามจะโดนจำกัดพวกความเร็วแรงม้าอะไรพวกนี้พวกความเร็วนู่นนี่นั่นพวกแรงม้าหลักๆคือประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทรงข้างนอกคือผมมาแต่งทรงเดิมๆเลยคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก เปลี่ยนหลักๆคือภายในเครื่องอย่างเดียวนะครับ ข้างนอกก็ทรงเดิมๆเลย นี่ครับ แน่นอนตัวแข่งสนามต้องคาร์บอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสีอันนี้ไม่ใช่คาร์บอนนะครับ ดูดูนี่ผมซูมไม่ดูเห็นยังไม่สีเลยนะ เหมือนของจริงมากบอกเลย ทำสวยมาก ล้อก็เป็นล้อเดิมของมันนะครับ เป็นล้อเดิมเลย เบรกก็เบรกเดิมนะครับ เนี่ยดิสเบรกเดิม คาลิเบอร์เดิม ข้างๆก็จะเขียน หกสองศูนย์ อาร์ นะครับ ตรงสเกิร์ต สเกิร์ตล่างมัน สเกิร์ตประตู เรียกว่าไงวะ เออ เรียกว่าสเกิร์ตแล้วกันนะครับ อ่ะ ข้างหลังก็ได้เขียน แมคลาเรน นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกของฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียของมันนะครับ สองฝั่งเป็นท่อเดียว อย่างละฝั่ง ส่วนสปอยเลอร์ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เขียน หกสองศูนย์ อาร์ ข้างบนด้วย เผื่อแบบไม่รู้ไงว่า เอ้ย คันนี้ตัวแข่งนะ นี่ข้างๆก็ได้แปะ แมคลาเรน แน่นอนสปอยเลอร์ต้องคาร์บอนอยู่แล้วนะครับ ตามหลักของตัวแข่ง อ่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ รูปลักษณ์ภายนอก ข้างบนนี้ก็จะเป็นตัวรับลมให้ลงไปเป่าเครื่องนะครับ อ่ะ เราไปดูภายในกันดีกว่า เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน อันนี้ก็เป็นที่เก็บของนะครับ ทั่วไปเลย อันนี้ทั่วไปเลย common sense อยู่แล้ว น่าจะรู้กัน อ่ะ เรามาดูภายในกันนะครับ อันนี้ก็ประตูไม่รู้เป็นคาร์บอนป่ะ ไม่น่าใช่คาร์บอนเพราะมันเงาขนาดนี้นะครับ น่าจะเป็นประตูธรรมดา แต่ว่าไล่เบานะครับ ส่วนเบาะคนนั่งเนี่ย หรือว่าเก้าอี้ เรียกว่าเบาะดีกว่านะครับ ไม่ไม่ไม่เนี่ย เรียกว่าเก้าอี้ถูกละ เก้าอี้เป็นคาร์บอนนะครับผม ซึ่งตามหลักรถแข่งอยู่แล้ว ต้องคาร์บอนทั้งคัน ต้องไล่เบานะครับ อันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นกล้องนะครับ บอกกันนะผมไม่ได้รีวิวแบบเจาะลึกขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อ คือท่ออะไรวะ เอาว่าช่างมันแล้วกันนะครับ เรามารีวิวเจาะลึกอย่างที่บอก <laughs> ก็ อ่ะ พูดไปยังว่าเก้าอี้ เออ พูดไปแล้วนะครับ ลืมเลย ตรงที่ผมรองพื้นเนี่ย ก็จะเป็น แมคลาเรน ไม่น่า ไม่มีผม มันไม่มีผม เออ มันไม่มีผม เป็นคาร์บอนล้วนเลยนะครับ จะมีโลโก้ แมคลาเรน แปะนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ส่วนตัวคอนโซลตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนานานะครับผม แต่ไม่เจาะลึกขนาดนั้น เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ นี่ก็ได้มีโลโก้แปะนี้นะครับ McLaren หกสองศูนย์ อาร์ Survey England นะครับผม คันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งผลิตสูงสุดคือ สองร้อยยี่สิบห้า คัน คันนี้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ คันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เฮ้ย ทำไมรถสั่นเลยนะ ทุกคนอาจจะเวียนหัวหน่อย เพราะว่ากล้องมันจะคุมมึนๆยากๆนิดนึงนะครับ มันเป็น free cam เออ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ คล้ายๆกับ พี วัน เลย คล้ายๆกับ พี วัน กับ Speedtail เลย กับ Senna คล้ายๆกันนะครับ ตามหลัก McLaren เขาประมาณนี้ เขาจะ clean clean หน่อย อันนี้ปุ่มอะไรผมไม่แน่ใจนะ เอาว่าเราไม่รู้เราก็ต้องยุ่งแล้วกันนะ ก็พวงมาลัยพวงมาลัยแมคลาเรนนะครับ ส่วนเกียร์เป็น paddle shift นะครับ ตามหลักรถแข่งเลย ต้องเป็นเกียร์อย่างนี้อยู่แล้ว แบบเอานิ้วตบเอา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเบรกมือนะครับ หรือเปล่า มันเป็นตัว P ไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ เราจะไม่เจาะลึก เดี๋ยวย้ำอีกรอบละ ย้ำหลายรอบมากเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกความเร็ว บอกค่าต่างๆ บอกน้ำมัน บอกอุณหภูมินะฮะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งไอ้บัวบอกความเร็วเนี่ยใช้ได้จริงนะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไปลองกันเลยดีกว่า เอา เอางี้เราจะฟังจากเสียงสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ว่ามันเสียงมันดีมาก ผมชอบมากเลยคันนี้เสียงสตาร์ทเครื่องแม่งดุเสียงสตาร์ทเครื่องแม่งดุมาก แล้วผมโคตรชอบเลย เสียงเทอร์โบหวานเจี๊ยบอะ สตาร์ทเครื่องอะ เดี๋ยวทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งอะนะ ผมโคตรชอบเลยเสียงเทอร์โบแม่งหวานเจี๊ยบตอนสตาร์ทเครื่องอะ วีดวีดแบบวีดเลย ก็เราไปลองกันดีกว่า ลองมาทางสั้นพอว่าคันนี้มันไม่ได้แบบไม่ได้เวอร์ว่าอะไรขนาดนั้นนะครับ เนี่ยอยู่สนามแรกก็ดีเลย เรามาลองกันตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูแรงออกตัวมาก่อนนะครับ ออกไปเกมเป็นนวดนะ ไม่ได้ออกออโต้ก็ประมาณนี้นะครับผมแรงปลายมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะลองทางสั้นดู ไม่รู้ตรงนี้จะถึงไหมนะ น่าจะถึงอยู่นะครับ เพราะว่าแรงสปีดขึ้นไวอยู่ มันแรงบิดมันสูงครับ นับว่า หนึ่ง สอง สาม ไป ก็แรงไป สี่ร้อยแปด นะครับ สี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อยแปด สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด เออ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดกันไป สี่ร้อยแปดสิบ เวอร์เลยในเวอร์เลย ซึ่งแน่นอนว่าแต่งเต็มแล้วนะครับผม เนี่ยบอกเลยคลิปนี้น่าจะสั้นที่สุดตั้งแต่รีวิวมา <laughs> เพราะคันนี้มันไม่ได้มี option รีวิวหวาขนาดนั้นนะครับ ก็ stat จะประมาณนี้เลย top speed คือ สี่ร้อยห้า นะครับ แรงบิด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ handling หรือว่าการควบคุมเนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เบรก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไนตรัส หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่งเต็มหมดแล้ว ยกเว้นเบรก เบรกกับยางนี่แหละตามหลักของผม เบรกกับยางเราจะไม่ยุ่งกับมัน Engine เนี่ยเป็น Race Engine นะครับ อัปเกรดเต็มเรียบร้อย เทอร์โบเนี่ย ตอนแรกเป็น twin turbo เบอร์คู่ เป็นเทอร์โบคู่ ก็คือเทอร์โบสองลูก ก็แต่งเต็มแล้ว แต่มันแรงไม่พอ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น quad turbo ก็คือเทอร์โบสี่ลูกนะครับ แล้วก็อัพเต็มเรียบร้อย เบรกเนี่ย อย่างที่บอกเลยว่าเบรกผมได้แต่งเดิมเดิมสนิทเลย ส่วนยางเนี่ยก็เป็นยางเดิมนะครับ แต่ว่าอัพอัพขึ้นมานิดนึง ให้มันให้มันคอเกาะถนนมากกว่าเดิมเลยนะครับ ไนตรัสก็ powerful boost นะครับผมเต็มเรียบร้อย ก็หลักๆ performance ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน drivetrain เนี่ยของเดิมคือ อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ แต่ เอ ดับเบิลยู ดี อันนี้คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ อาร์ ดับเบิลยู ดี คือขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมแต่งไว้เอาไว้แข่งลงสนามเล่นๆสนุกๆนะครับ ให้มันเพิ่มแบบแรงบิดออกมานิดนึงสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ อ่ะ ส่วน appearance เนี่ยมาดูเรื่องการแต่งรอบคันกันดีกว่า ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะเหมือนเหมือน Speedtail เลยนะครับ มีแค่นี้แต่งอะไรมากไม่ได้นะครับ Underglow กับไฟใต้ท้องรถเหมือนเดิมนะครับ ไฟ อาร์ จี บี แต่งอะไรก็แต่งแล้วแต่คุณเลยนะครับ Nitrous Effect คันนี้ผมจะใช้อันเดิมเพราะว่าไม่ได้ซีเรียส เราไม่ได้ขับมันบ่อย ส่วนสี paint ก็จะมีให้เลือกนะครับ เป็น Standard มี Elite แล้ว เอ็ม เอส โอ นะครับ ซึ่งเป็นสีของตัวรถมาเลยนะ ของตัวแบรนด์มันเขาทำมาให้นะครับ ซึ่งสีเดิมคันนี้จะเป็นสีส้ม อันนี้ McLaren Orange นะครับ Elite เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ สี ก็เลือกตามใจชอบนะครับผม เอ็ม เอส โอ เนี่ยก็จะเป็นสีอีกโทนหนึ่ง ก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ ซึ่งผมใช้สี เอ็ม เอส โอ เป็นสี สีนี้ เป็น Ludus Blue นะครับ สีนี้เลยที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ถูกใจอีกนี่แบบปรับข้างๆเลยตามใจชอบนะครับผม มีทั้ง secondary และ primary อ่ะ primary ก็คือสีหลักเนี่ยจะสีฟ้าเนี่ย อันนี้ที่พวกคุณเห็นเลย ส่วนสีสีรองเนี่ยจะเป็นสีขาว สีคาดมันอะเออ นะครับ เนี่ยไอ้เส้นขาวๆเนี่ย ก็มีประมาณนี้นะครับผม interior ข้างในก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน แต่เปลี่ยนได้อะไรไม่เยอะมาก ก็ได้แค่นี้แหละนะ ผมไม่ได้เปลี่ยนมาบ่อยเดิมเลย ล้อเนี่ย ล้อก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าผมไม่เปลี่ยน ล้อเดิมมันก็โอเคแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ขับบ่อยด้วย อาจจะพูดไม่ค่อยชัดบ้างบางคำผม คือคือผมคอแห้งกันแหละนะครับ ป้ายทะเบียนก็เปลี่ยนอะไรมากไม่ได้ ไม่ได้เหมือนพวกรถที่ไม่ใช่แบรนด์แท้นะครับ ถ้ารถแบรนด์ปลอมมันจะเปลี่ยนไปเป็นว่าป้ายทะเบียน custom ได้ ก็จะมีแค่นี้นะครับผมเปลี่ยนชื่อป้ายก็ไม่ได้ตามหลักของคอนเซปต์เขานะครับ ไฟหน้าจะแต่งสีอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ ผมจะไปใช้สีขาวสีเดิมมัน ส่วนคาลิเบอร์เนี่ยก็คือไอไอเบรกแดงๆเนี่ยที่ทุกคนเห็นเลย ก็เหมือนเหมือนสีรถหลักเลยก็จะมีให้เลือกกับ Standard Elite เอ เอส โอ ก็สีเดียวๆกันสีเดียวกันเลย แต่ตามหลักรถทุกทุกคันที่ผมมีคือ ผมจะใช้เบรกแดง ผมจะพยายามพูดช้าๆแล้วกัน ผมเป็นคนพูดเร็วจนติดปากแหละ ถ้าฟังตรงไหนไม่รู้เรื่องก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะพยายามพูดช้าๆแล้วกัน ก็โดยรวมรอบคันทั้งคัน มีประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้รีวิวเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ซึ่งเออหรือบอกเลยว่าคันนี้ถ้าอยากได้นะครับ แต่ว่าคุณไม่อยากได้คุณก็ต้องซื้อ แต่ถ้าคุณมีอยู่แล้วก็โชคดีไป จริงๆคันนี้มันได้ฟรีนะครับ มันได้ฟรีในอีเวนต์แท็กซี่ ก็คือถ้าใครทันอีเวนต์มันอ่ะ ก็ทำ quest อะไรให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะได้คันนี้มาเลยนะครับผม ซึ่งอีเวนต์มันเก่าแล้ว ก็ถ้าอยากได้จริงๆ อยากได้อยากโดนจริง ไอ้ทรงแม่งเท่ว่ะพี่ อ่ะนี่เลยครับ game pass เลย อยู่ car pack เลยเนี่ย เนี่ย McLaren Exclusive นะครับ อยู่นี่เลย พันสี่ร้อย Robux ใคร ใครเป็นป๋าเป็นเสี่ยก็ซื้อได้นะครับผม อยากได้อยากโดนก็ซื้อ ซึ่ง พันสี่ Robux พันสี่เนี่ย พันสี่ผมได้แค่สองคัน คือมีแค่เนี้ย แค่นี้เลยนะครับ ส่วนของผมเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อ ว่าผมได้มาฟรี ผมเล่นทันตอนอีเวนต์แท็กซี่นะครับ ได้มาฟรี อ่ะพอเราปลดเสร็จเนี่ย สมมติว่าสมมตินะ เอ้ยพี่ผมซื้อมาแล้วอ่ะ ทำไมรถยังไม่ได้อีกอ่ะ ต้องไปที่ร้านค้าครับ ไปที่ dealership ก็คือร้านรถ เราไปหาคันนี้นะครับ แล้วก็ไปซื้อมาอีก สามแสน สามแสนในเกมนะ ไม่ใช่สามแสน Robux นะ สามแสน Robux นี่ร้องเลยนะ อ่ะโอเค ไป เรานอกเรื่องมาเยอะละ มีเพียงเท่านี้นะครับผม บอกแล้วว่าไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้น คันนี้มันไม่ได้มีอะไรให้แบบหวือหวาเวอร์วังอลังการ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Cause it's